ไป
มุกกับลูกแค่
ไป นกกูวางโทรศัพท์มันเดี๋ยวก็ บอกเลย เมื่อวานโทรศัพท์ได้มันเดี๋ยว เกินไปแล้ว หาย
ใครบอก
เขาเขาขังเขาขังยังหายถือนอกกับจาน เรามาก็ เกิดมาเฮียนึงเกิดเขาโพสมามันค่อยดังขึ้นมาเขาเป็นดารามัน เนี่ย บอก
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ก็คือว่าเนี่ยเขามาอยู่ที่นี่ หน้าเขาเขายังเอาลงยังไม่ใส่ยังบอก ปัน วิทยา ลูกก้าวน่าจะคล่องลงแล้วเลยยิ่งได้ อันนี้นะ
ลุงเอเตรียม กำลัง
แล้วเราได้ไปเบิ่งมันข้องปีเราเวลาเราลงไปว่าเราเปิดหน้าแล้ว
นี่ต้องดูจอยนี่เหลืองสวยงามนะ
ตอนเข้าปาก
อืมน่าอร่อยน่าอร่อย
ดูข้างหลัง
พอดังคำใหญ่แล้วพอดังนะ
สองเดี๋ยวพวกแม่สองลูก
แล้ว
แล้วเราก็ได้เงินจี
บอก ก็มากเนี้ยมากก็ไม่ได้เนี่ย มากก็ไม่ได้ตั้งเตามากก็ใส่เต็มปีเนี่ย
พูดได้ก่อน
เอ้า ผมตั้งแต่มากสิ เออพอเจ็ดสิบนะ
ดูตอนเคี้ยวอร่อยบ่อร่อย อืม
ตอนเคี้ยวหน้าอร่อยมาก
อืม
แล้ว
อืม
น้ำครบตามคำเนี่ยลองมาเป็นนี่นะลองกินเป็นนี่
เอาคนละอย่างกันเหรอ
มันต้องเป็นการยืนยันตัวตนก็คือบางอย่างออกหน้า
มันละลายเลยครับ
สร้างเบรสร้างสินค้าขายของ
ทำบนละลายเลยละลายที่คออ่ะ ไอ้จอย เอ๊ะเว้ยเอา
ติดคอ
คนละลายกันก่อน
โอ้ยังดีใจได้กระไร เอาบุกล้ากิน
ลุงเอ๊ให้โดนแท้
เนี่ยตัวดังนี่คำใหญ่ดี
กินได้ยัง
เออกินแล้วกินแล้ว นี่รสตัวดัง
แต่จะไปเปิดที่เขาก็ดังอ่ะ
โดนบุเรียนแล้ว
ไม่ดังก็ไม่ฟังก็ไม่คนนั้น ป่าห้ามแรงโอนทำบุญนี่เรียนเดี๋ยวดังเนาะ ขายเขาเรียนเด้อ เปิดเลยเดินมาทำ
ฮะ
แล้วนั่งเป็นร้อยล้าน
มันบนนุ่มพอมันง่ายๆ
ลองดู
แล้วเราไป
เดี๋ยวไอ้ส่งให้ เลยลองเต้าหงให้ ลองนี่แค่กันนะ
ใจครับที่จะให้คนเรียนใจใจครับที่อะไร
เอ๊ะจะให้
เคี้ยวให้ลุงเอ๊บ้างนะ
คำใหญ่คำใหญ่เออคำใหญ่ๆอืม
ทำตาเหลือก
เอาเลยเนาะ บอ ไปมาก็เลี้ยงกินเลยนะ
กินแบบนางงาม กินแบบนางงาม